สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
รู้จักแม่จิตทิพย์แม่แท้ๆลิซ่า blackpink พบรักใหม่อยู่บุรีรัมย์คุณแม่จิตทิพย์ผู้หญิงธรรมดาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของลิซ่า blackpink แม่ผู้เปรียบเสมือนลมใต้ปีกที่คอยเคียงข้างและช่วยผลักดันความฝันตั้งแต่ก้าวแรกการที่เด็กคนหนึ่งจะก้าวตามเส้นทางฝันของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากหากได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเพราะพ่อแม่คือแรงผลักดันที่ดีที่สุดที่ช่วยให้บุตรทำตามความฝันได้สำเร็จและในโลกใบนี้มีคนดังจำนวนไม่น้อยที่ค้นพบความฝันของตัวเองตั้งแต่เล็กและมีโอกาสทำในสิ่งที่ใจคิดเพราะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่จนตอนนี้ประสบความสำเร็จกลายเป็นคนดังระดับโลกซึ่งหนึ่งในนั้นคือศิลปินสาวขวัญใจวัยรุ่นที่กวาดหัวใจแฟนๆทั่วโลกอย่างลิซ่า blackpink หรือลลิสามโนบาลนักร้องเกาหลีสายเลือดไทยที่ตอนนี้มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมกว่า 90 ล้านคนแล้วและกลายเป็นนักร้องเคป๊อปหญิงที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในวงการไปแล้วครับตั้งแต่เล็กๆเด็กหญิงป๊อกแป๊กชื่อเดิมของลิซ่าชื่นชอบในการร้องเพลงและการเต้นเป็นอย่างมากไม่ว่าโรงเรียนจะจัดกิจกรรมอะไรเธอมักจะเข้าร่วมด้วยเสมอซึ่งลิซ่าโชคดีที่ไม่ได้เดินตามความฝันเพียงลำพังเพราะเธอมีคุณแม่จิตทิพย์เหมือนลมใต้ปีกคอยอยู่เคียงข้างและช่วยผลักดันความฝันของเธอตั้งแต่ก้าวแรกไม่ว่าจะเรียนร้องหรือเรียนเต้นคุณแม่ก็สนับสนุนเธอเป็นอย่างดีลิซ่าเคยถูกสัมภาษณ์ในคำถามที่ว่าคำพูดอะไรที่ทำให้ลิซ่ามีความสุขที่สุดซึ่งเธอได้ตอบว่าคำพูดที่ทำให้เธอมีความสุขนั้นเป็นคำพูดที่มาจากพ่อกับแม่ของเธอนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของคุณแม่เป็นเหมือนการจุดประกายความสุขให้กับเธอผลักดันด้านความสามารถเป็นกำลังใจที่สำคัญของลิซ่าด้วยโดยลิซ่ายังได้พูดถึงวิธีการพูดที่แสนพิเศษของคุณแม่ที่มีความหมายกับเธอมากๆอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com
ขอบคุณครับ